อบบะะ๋อ,อ,อก็ก็ดีใจได้น้องๆมาเล่นแล้วเราพยายามทําหนังวัยรุ่นเอนอะเราพยายามทําหนังรุ่นใหม่โดยคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับกับวิธีคิดแบบใหม่ๆก็ดีใจครับเดี๋ยวไปรอรุ่นตอนเปิดกล้องรอรุวมสรุกกับน้องๆอีกทีเรื่องเงาจะเป็นยังไงคอ่ามันง่ายๆเลยครับลางหนังรัดสี่เศร้าของคนสี่คนแต่ละคนมีมุมมองเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเมื่อจะกลายเป็นหนังสี่เรื่องครับบทบาทของเราเป็นยังไงเอ่ยเรียกได้ว่าเป็นการพลิกคาแรคเตอร์เหมือนกันครับพลิกคาแรคเตอร์ครับจริงๆอยากให้รอดูกันว่าเรียกว่าเปลี่ยนลุคเลยตั้งแต่ทรงผมยันเรียกได้ว่ารุ่นลายในตัวเลยดีกว่าอยากรอติดตามให้รอติดตามกันดีกว่าครับค่ะค่ะจริงๆก็ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ฟ้าเชื่อว,ว่ามันมีจุดร่วมกับหลายๆคนนะคะแล้วก็แต่ละคนมันก็จะเป็นนางเอกหรือว่าพระเอกในเรื่องของตัวเองฉะนั้นเพราะมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าแต่ละคนจะเล่าออกมายัางไงเหมือน,นตัวของฟ้าเองก็มีมุมของตัวละครที่แบบน่าจะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสนุกไปได้วยกันได้ค่ะนุมีาครับผมสาหรับเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนหนังเรื่องแรกครับแล้วก็คาแรคเตอร์ในเรื่องเอาจริงมันก็ มีบางอย่างที่ตรงกับตัวเราแล้วก็บางอย่างที่อาจจะต้องปรับเข้ากับตัวละครน,นะครับแต่ว่าพีค่คิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่ทุกคนสามารถแบบวิเลตกับตัวเองได้ว่าเราอาจจะเหมือนหนึ่งในตัวละครสักตัวึ่งในเรื่องนี้อะไรแบบนี้ครับก็เหมือนที่เพื่อนเพ่นพูดมานะครับผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนรวมถึงผมว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นกรุงเทพนะเพราะว่าเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของกรุงเทพได้อย่าง จริงจริงจังแล้วก็จริงใจมากๆแล้วก็เราเชื่อว่าในสี่คาแรคเตอร์ของพวกเราอะ่ะต้องมีสักคาแรคเตอร์หนึ่งแหละที่ตรงกับใครสักคนเลยต้องตรงสักหนึ่งคาแรคเตอร์แน่นอนครับเป็นตัวแทนชใช่คือหมายพวกเราทั้งสี่คนก็เป็นในเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องมีประสบการณ์ร่วมกับพวกเราแน่นอน<ๆ>สักหนึ่งตัวละครแน่นอนอ,อยู่ที่ว่าจะร่วมรุนแล้วก็ร่วมเชียร์แบบใคร,ครใช่ครับ ใช่ครับได้รู้ได้เห็นก็ยี่สบี่ครับยี่สบี่ธันวาฉายครับผมแน่นอนครับคริสต์มาสอีครับผมไม่มีอะไรให้น้องๆฝากดีกว่าน้องแฟนเยอะกว่าอ่ะเซ็นก่อนเลยโอเคครับอะไรครับก็ฝาก ภาพยนตร์เรื่องวอนเลครับวอนเธอครับผมเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรียกว่ารักสี่เศร้าของเราสี่คนครับผมแล้วเราว่ามีความสนุกมากมายมาติดตามกันว่าความสนุกของแต่ละคาแรคเตอร์เรื่องราวที่จะตรงใจของคุณแค่ไหนแต่ละคาแรคเตอร์ในแต่ละเรื่องราวของสตอรี่ครับก็ฝากทุกคนติดตามโดยกับวอนเธอครับก็ฝากอ้อโทษค่ะก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะฟ้าเชื่อว่า มันเป็นหนังแห่งยุคสมัยเนอะแล้วก็คงมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในหนังที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามได้สังเกตแล้วก็ได้อินไปกับมันอยากให้ติดตามจริงเพราะเชื่อว่าทุกคนก็ทําเต็มที่แล้วก็พวกเราจะทําให้เต็มที่ค่ะครับผมสําหรับหนังเรื่องนี้นะครับที่คิดว่ามันเหมาะกับคนทุกทุกเพศทุกวัยครับผมสามารถดูได้ทั้งครอบครัวเลยเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวความรักที่ต่างกันทั้งยุ่งเหยิงความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่า ความสัมพันธ์กับครอบครัวด้วยซ้ำยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็สุดท้ายก็ฝากวอนเธอด้วยนะครับเชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ปลายปีที่จะทําให้ผู้ชมทุกคนเต็มอิ่มกับปีนี้และการผมว่าอย่างนี้ดีวกว่าครับผมจะวอนเธอฝากด้วย24ธันวาคมนี้ครับผมครับ